ไม่หยัง
พาไปเก็บเห็ดแนว
เฮ็ดอิหยังอีก
โอ้ยไปเห็ดไปเก็บเห็ด เห็ดละโงกเห็ดปวก เห็ดไข่
อยู่ไสล่ะ
พุ่นน่ะอยู่น้ำตรงน้ำพาพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้ำปลาพุ่นน่ะ
โอ้ย
เขา พาลูกพาผัวเขาไปเก็บโอ้ย
บ่คือดอก
คือจัง
<laughs> บ่น่า
บ่คือจังได
บ่น่าสิได้กินไปซื้อพุ่นตลาดง่ายกว่า
เอ้า ก็ยังว่าอยากกินเห็ดเนาะ
แนวสิได้กินเร็วไปตลาดโลด
อ๋องสั่นติ
เออ
ก็ยังอยากกินป่นเห็ดใคร
ฮะ
ป่นเห็ดใครอยากกิน
เอา แล้วไผสิไปฮู้
ดูดิมาดูรูปมาดูรูปนี่มาดูรูปนี่เนี่ยดูสินี่เห็ดละโงกน่ะ
อืม
เห็ดปวกเห็ดไข่
เอาแล้วเฮ็ดผู้ใดอ่ะเฮ็ดผู้ใดข่อยสิไปฮู้เจ้าเฮ็ดไข่พะนะ
เห็ดน้ำหมาก เอ้า ก็ยังว่าเห็ดไข
โอ้ย่
เห็ดไข่น่ะไม่รู้จักเลยเห็ดไข่น่ะ
เอาไผสิไปฮู้นำเฮ็ดผู้ใด <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่เนี่ยเฮ็ดผู้ใดล่ะ
เอาพาไปได้สันน่ะไป ไปหาเห็ดไข่น่ะ
เฮ็ดไข่พะนะ ไผสิไปฮู้นำเนาะ
เอ้าก็เบิ่งไปยังเบิ่งรูปเนี่ยเห็ดไข่น่ะยังว่าเห็ดไข่เขาบอกอยู่เนี่ย
บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้นำเจ้าดอกเฮ็ดผู้ใด
ป่นเห็ดไข่เนี่ยไม่รู้จักเหรอ
อือฮึ เฮ็ดผู้ใดบุ
โอ้
เห็ดไข่เห็ดไข่พะนะข่อยสิไปฮู้นำเจ้า
เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ด เห็ดปวก
นี่
อืม
ใส่ใส่เบิ่งรูปมันดูเบิ่งรูปมันดู
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งไปดูหน่อย
เห็ดไผก็
เห็ดไข่
โอ้ย เห็ดผู้ใดวะเห็ดไข่ เห็ดไข่
ก็เห็ดไข่ไงไม่รู้จักเหรอ
ตาย เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าบ่แต่เจ้ายังบ่ฮู้ข่อยสิไปฮู้แต่เห็ดไผ
ก็เห็ดไข่นะโอ้ย
โอ้ยตาย เห็ดผู้ใดวะติ ตายตายอ๋อขอยบ่รู้นำเจ้าหรอก
เห็ดไข่ไงไม่รู้จักเหรอ
บ่บ่บ่
ก็อยากกินนะ
เงืดหลายเห็ดไผพะนะ
เอ้า
<laughs>